รอสิน ไปไหนล่ะ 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 ออกมา <laughs> เข้าเข้ามาอ่านหนังสือบอก เข้ามาอ่านหนังสือใช่ไหม เข้ามาทำอีหยัง เข้ามาทำอะไรคะ ออกมาเร็ว มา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  มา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  ออกมาออกมา ออกมาออกมา โอ๊ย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  โอ๊ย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  ไม่ต้องไปดมเลยออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ เฉยเฉย ทำเฉย ทำเฉย <laughs> เอานี่มา นี่มานี่มาเอาขามาขามาดึงขาออกมา ดึงขาออกมาดึงขาออกมา ดึงขาออกมาออกมานี่ ออกมานี่ กินไหมข้าวอ่ะฮะกินข้าวไหม กินข้าวไหมมานี่มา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 ออกมา ออกมาออกมาออกมา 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 ขามาขามาเอาขามาขามา ขามา เอาขา เอาขานี่ดึงขาเด็กน้อยออกมาดิเอาขามา